ทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ถึงวนเวียนอยู่ในวังวนของได้เสีย แต่มีคนเพียงหยิบมือที่กำไรสม่ำเสมอได้จริง
Mind Over Market Podcast.
ความลับไม่ได้อยู่ที่การเดาตลาด แต่มันซ่อนอยู่ใน Playbook ที่จะเปลี่ยนความผันผวนให้เป็นโอกาสของคุณ ตลาดหุ้น ตลาด Forex หรือตลาดคริปโต มันก็ไม่ต่างอะไรกับทะเลที่บ้าคลั่งในวันที่มีพายุโหมกระหน่ำนะครับ คลื่นแห่งความผันผวนซัดสาดเข้ามาไม่หยุดหย่อน เทรดเดอร์จำนวนมากเลยครับ ที่กระโจนเข้ามาด้วยความฝันถึงอิสรภาพทางการเงิน จากการเทรดรายวัน หรือที่เรียกว่า Daytrade แต่สุดท้ายกลับถูกคลื่นความโลภและความกลัวซัดจนจมดิ่งลงไปในความผันผวนนั้น เหลือทิ้งไว้เพียงพอร์ตที่ว่างเปล่ากับหัวใจที่แหลกสลาย คำถามก็คือ ท่ามกลางพายุลูกนี้ มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ พวกเขาไม่เพียงแค่รอดนะครับ แต่ยังสามารถสร้างกำไรที่สม่ำเสมอได้อย่างน่าทึ่ง อะไรคือความลับเบื้องหลังคนกลุ่มนี้กันแน่ พวกเขามีลูกแก้ววิเศษหรือเปล่า หรือว่าพวกเขารู้อนาคต คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ความลับของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่การมีพลังพิเศษ แต่มันคือการมี plan การรบที่ชัดเจนและรัดกุม หรือที่เรากำลังจะเรียกมันว่า Playbook Daytrade และในวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึก ห้า ขั้นตอนสำคัญในการสร้าง Playbook ฉบับส่วนตัว ที่จะเปลี่ยนเกมการเทรดของคุณไปตลอดกาลครับ ขั้นที่ หนึ่ง คือการสร้างรากฐานที่มั่นคง ด้วยเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนครับ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เวลาเริ่มต้น มักจะกระโจนไปที่การหาสัญญาณซื้อขาย หาวิธีวิเคราะห์กราฟที่ซับซ้อน หรือมองหาจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะบอกได้ว่าราคาจะไปทางไหน แต่พวกเขากลับมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือการตอบคำถามที่ว่า แล้วเรามาทำอะไรที่นี่ Peter L. Bernstein นักเศรษฐศาสตร์และนักประวัติศาสตร์การเงินผู้ล่วงลับ ในหนังสือระดับตำนานของเขาที่ชื่อว่า Capital Ideas ได้ย้ำเตือนเราว่า การกำหนดกรอบความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกๆระบบที่แข็งแกร่งครับ ก่อนที่คุณจะคิดว่าจะซื้อหรือขายที่ราคาเท่าไหร่ คุณต้องรู้ก่อนว่า ภาพใหญ่ในชีวิตการเทรดของคุณคืออะไร ลองถามตัวเองแบบนี้ดูนะครับ คุณต้องการเป็นเทรดเดอร์แบบไหน เป็นนักเทรด Daytrade ที่จบในวัน หรือเป็น swing trade ที่ถือข้ามคืน คุณอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน แบบที่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอตลอดทั้งวัน หรือแบบที่เข้าเทรดแล้วไปใช้ชีวิตได้ เป้าหมายรายได้ต่อเดือนของคุณคือเท่าไหร่ ที่มันสอดคล้องกับขนาดพอร์ต และความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ การมีวิสัยทัศน์ที่คมชัดแบบนี้แหละครับ มันสำคัญกว่าการมี indicator ที่แม่นยำซะอีก เพราะมันจะกลายเป็นตัวกรองชั้นยอด ที่ช่วยให้คุณคัดกรองข้อมูล ข่าวสาร หรือแม้แต่กลยุทธ์การเทรดที่ไร้ประโยชน์ และไม่เหมาะกับคุณออกไปโดยอัตโนมัติ พูดง่ายๆก็คือ คุณจะเลิกวิ่งไล่ตามทุกโอกาสที่คนอื่นบอกว่าดี แต่จะเริ่มมองหาเฉพาะโอกาสที่ใช่สำหรับเป้าหมายของคุณเท่านั้นครับ เอาละครับ พอเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้ว ขั้นที่ สอง ก็คือการวางกรอบการเล่น หรือกำหนดกฎและกรอบเวลาที่จับต้องได้ ถ้าวิสัยทัศน์คือจุดหมายปลายทาง กฎเกณฑ์ก็เปรียบเสมือนแผนที่และกฎจราจร ที่จะนำทางคุณไปให้ถึงโดยสวัสดิภาพนั่นเองครับ ในขั้นนี้เราจะเปลี่ยนภาพฝันในหัวให้กลายเป็นชุดของกฎเกณฑ์ที่ปฏิบัติได้จริง กฎเหล่านี้มีอะไรบ้าง ก็ตัวอย่างเช่น คุณจะเทรดในตลาดไหน สินทรัพย์อะไร Forex หุ้น หรือว่าคริปโต คุณจะใช้กรอบเวลาหรือ Time Frame ไหนเป็นหลักในการวิเคราะห์และตัดสินใจ เอ็ม สิบห้า เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ เกณฑ์ในการเข้าเทรดของคุณคืออะไร ต้องเห็นรูปแบบกราฟแบบไหน indicator ต้องส่งสัญญาณอะไรบ้าง ต้องครบทุกข้อหรือเปล่า แล้วเกณฑ์ในการออกล่ะครับ จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ของคุณอยู่ที่ไหน จุดทำกำไรหรือ take profit ของคุณคำนวณจากอะไร คุณจะยอมเสียได้มากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตในการเทรดแต่ละครั้ง การเขียนกฎเหล่านี้ออกมาให้ชัดเจน มันเหมือนกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับส่วนตัวของคุณเลยนะครับ มันคือสิ่งที่คุณจะยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าอารมณ์ของคุณในตอนนั้นจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าตลาดจะดูน่ากลัวหรือน่าเข้าไปเสี่ยงแค่ไหนก็ตาม กฎเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ ปกป้องคุณจากศัตรูตัวฉกาจที่สุดของการเทรด นั่นก็คือตัวคุณเองในยามที่ขาดสตินั่นแหละครับ เมื่อมีแผนและกฎเกณฑ์แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็ดังขึ้นมาในหัว แล้วแผนนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า และนี่ก็นำเรามาสู่ขั้นที่ สาม ครับ นั่นคือการพิสูจน์ความได้เปรียบด้วยการทดสอบย้อนหลัง Larry Williams เทรดเดอร์ระดับโลกผู้โด่งดังจากการเปลี่ยนเงิน หมื่น ดอลลาร์ ให้กลายเป็น หนึ่ง ล้านดอลลาร์ได้ในเวลาไม่ถึงปี ได้ชี้ให้เห็นความจริงข้อหนึ่งว่า การทดสอบคือการพิสูจน์ความได้เปรียบหรือ Edge ของระบบ ตอนที่คุณจะเอาเงินจริง แม้แต่บาทเดียวลงไปเสี่ยงในสนามรบ Backtesting คือกระบวนการที่เรานำเอากฎเกณฑ์ที่เราสร้างขึ้นในขั้นที่ สอง ไปทดสอบกับข้อมูลราคาในอดีตครับ เพื่อดูว่าถ้าเราใช้ระบบนี้เทรดในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไร มันไม่ใช่แค่การดูว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ แต่เรากำลังมองหาคุณลักษณะของระบบเราให้ลึกลงไปอีก เช่น อัตราการชนะหรือ win rate เป็นเท่าไหร่ อัตราส่วนกำไรต่อขาดทุน หรือ risk reward ratio โดยเฉลี่ยเป็นอย่างไร ผลขาดทุนต่อเนื่องสูงสุด หรือ maximum drawdown ที่เคยเกิดขึ้นมันมากแค่ไหน เราต้องเจอการเทรดที่เสียติดต่อกันกี่ครั้งกว่าจะกลับมาชนะ ข้อมูลเหล่านี้มีค่ามหาศาลเลยนะครับ เพราะมันสร้างความเชื่อมั่นทางสถิติให้คุณ เวลาที่คุณนำระบบไปใช้จริง แล้วเจอภาวะขาดทุนติดต่อกัน ห้า ครั้ง คุณจะไม่ตื่นตระหนก เพราะข้อมูลจากการ backtest บอกคุณแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติของระบบนี้ที่จะเกิดขึ้นได้ คุณจะสามารถทำตามแผนต่อไปได้ โดยไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน ผมบอกได้เลยว่า การข้ามขั้นตอนนี้ไป คือความผิดพลาดที่แพงที่สุดที่เทรดเดอร์มือใหม่หลายคนทำครับ พวกเขากระโจนเข้าสู่ตลาดด้วยความหวังลมๆแล้งๆ ว่าระบบของเขามันต้องดีแน่ๆ โดยที่ไม่เคยพิสูจน์มันเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันก็ไม่ต่างอะไรกับการออกเรือไปกลางมหาสมุทรโดยที่ไม่เคยตรวจสอบสภาพเรือเลยนั่นแหละครับ หลังจากที่เราพิสูจน์ความได้เปรียบในอดีตแล้ว ก็ยังวางใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราต้องมาถึงขั้นที่ สี่ คือการตรวจสอบในสถานการณ์จริง ด้วยการทดสอบไปข้างหน้า หรือ forward testing หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว ก็ back test มาแล้ว ทำไมต้องมาทดสอบอะไรอีก คำตอบก็คือ เพราะ back testing มันทดสอบแค่ระบบ แต่ forward testing มันทดสอบตัวคุณครับ Forward testing หรือบางทีก็เรียกว่า paper trading คือการนำระบบที่เรามั่นใจแล้วจาก backtest มาเทรดในตลาดจริงแบบ real time แต่ใช้เงินปลอมหรือเงินในบัญชี demo แทน ขั้นตอนนี้สำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะมันคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกของทฤษฎีกับโลกแห่งความเป็นจริง ในขั้นตอนนี้แหละครับ ที่คุณจะได้เจอกับความท้าทายทางจิตวิทยาของจริง คุณจะได้เห็นว่าเวลาที่กราฟวิ่งสวนทางกับที่คุณคิด ความรู้สึกมันเป็นอย่างไร คุณจะสามารถทำตามกฎ stop loss ที่ตั้งไว้ได้จริงหรือเปล่า หรือคุณจะแอบเลื่อนมันออกไปเพราะความหวัง เวลาที่คุณกำไร คุณจะรีบปิดเพราะกลัวกำไรหดหาย หรือจะสามารถทนถือเพื่อให้ได้ตามเป้า take profit ที่วางแผนไว้ได้หรือไม่ Forward Testing คือบททดสอบสุดท้ายที่จะบอกว่าคุณกับระบบของคุณสามารถทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวได้หรือเปล่าในสนามจริง มันคือการซ้อมใหญ่ก่อนการแสดงจริง เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงเวลาต้องใช้เงินจริง คุณจะสามารถเทรดได้อย่างมั่นใจ โดยไม่พึ่งพาโชคช่วย แต่พึ่งพากระบวนการที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วอย่างดีเท่านั้นเอง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดที่แยกเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จออกจากคนส่วนใหญ่ได้อย่างแท้จริง นั่นคือขั้นที่ ห้า ครับ การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ผ่านการปรับปรุง Playbook อย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณคิดว่าสร้าง Playbook เสร็จแล้ว ทดสอบแล้ว แล้วมันจะใช้ได้ตลอดไป ผมต้องบอกว่าคุณคิดผิดครับ Dr. Brett Steenbarger จิตแพทย์และโค้ชด้านการเทรดชื่อดัง ผู้เขียนหนังสือ The Daily Trading Coach ได้เผยความลับข้อหนึ่งว่า การทำ Journaling หรือการจดบันทึกการเทรด มันไม่ใช่แค่การจดบันทึกว่าซื้ออะไรขายอะไร แต่มันคือการสนทนากับตลาดครับ นี่คือจุดที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่พลาดอย่างแรง พวกเขาอาจจะจดบันทึกการเทรด แต่ไม่เคยกลับไปทบทวนมันอย่างจริงจัง ไม่เคยวิเคราะห์ว่าทำไมเทรดนี้ถึงชนะ ทำไมเทรดนั้นถึงแพ้ ในจังหวะที่ตัดสินใจตอนนั้น สภาพตลาดเป็นอย่างไร อารมณ์ของเราเป็นอย่างไร เราทำตามแผนได้ครบถ้วนหรือไม่ มีอะไรที่เราควรทำได้ดีกว่านี้ การตั้งคำถามเหล่านี้และหาคำตอบจากบันทึกของคุณ คือหัวใจของการปรับปรุง Playbook ให้ดีขึ้นครับ คุณอาจจะค้นพบว่าระบบของคุณทำงานได้ดีมากในตลาดที่มีแนวโน้มชัดเจน แต่กลับขาดทุนยับเยินในตลาดที่ไร้ทิศทางหรือ sideway เมื่อคุณรู้แบบนี้ คุณก็จะสามารถเพิ่มกฎเข้าไปใน Playbook ของคุณได้ว่า เราจะหยุดเทรดด้วยระบบนี้เมื่อตลาดเข้าสู่สภาวะ sideway นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณอยู่รอดและเติบโตได้ Playbook ของคุณต้องเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่พร้อมจะเรียนรู้และปรับตัวไปกับสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และนี่ก็นำมาสู่บทสรุปที่เป็นเหมือนไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ ความจริงที่อาจจะน่าตกใจสำหรับบางคนก็คือ Playbook Daytrade ที่จะปลดล็อกกำไรที่สม่ำเสมอให้กับคุณ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวที่คุณสร้างครั้งเดียวแล้วจบ ไม่ใช่คัมภีร์วิเศษที่คุณหาเจอแล้วจะร่ำรวยไปตลอดกาล แต่มันคือสิ่งมีชีวิตครับ มันคือกระบวนการที่ต้องหายใจ ปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับคุณและตลาด ความสม่ำเสมอในการเทรด มันไม่ได้มาจากการไม่เคยทำผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีใครทำแบบนั้นได้หรอกครับ แต่มันมาจากเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และการปรับปรุงอย่างไม่หยุดยั้ง ผ่านกระบวนการทั้ง ห้า ขั้นตอนที่เราคุยกันมาต่างหาก จุดพลิกผันที่แท้จริงในอาชีพเทรดเดอร์ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการพยายามมีระบบที่เหนือกว่าตลาด ไปสู่การพยายามเป็นคนที่เหนือกว่าตลาดครับ เป็นคนที่มีวินัยในการทำตามแผน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทดสอบและพิสูจน์ และเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ นั่นแหละครับ คือแก่นแท้ของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ จากแนวคิดของ Peter L. Bernstein ที่สอนให้เราเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง สู่หลักการของ Larry Williams ที่ย้ำให้เราทดสอบเพื่อพิสูจน์ความได้เปรียบ และปิดท้ายด้วยปัญญาจาก Dr. Brett Steenbarger ที่ชี้ให้เราเห็นว่าการปรับตัวคือหัวใจของการอยู่รอด ทุกเส้นทางที่ว่ามานี้มันชี้ไปที่แก่นแท้เดียวกัน นั่นก็คือ วินัย การทดสอบ และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง วันนี้ลองเริ่มต้นสร้าง Playbook ของคุณให้เป็นมากกว่าแค่คู่มือการเทรดดูนะครับ แต่จงสร้างมันให้เป็นเข็มทิศที่จะนำทางคุณฝ่าทุกความผันผวนของตลาด ไปสู่เป้าหมายของกำไรที่ยั่งยืน ลองเริ่มสร้าง Playbook ของคุณตาม ห้า ขั้นตอนนี้ตั้งแต่วันนี้ แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีครับ